เลิศล้ำคำขานตำนานบัวใหญ่ ดินแดนสุดกว้างสุดไกล ถิ่นไทยเขตแดนยาโม เมืองโบราณ ด้านนอกมีดอกบัวโต บึงใหญ่สวยงามอโค หนึ่งในโคราชประกาศศักดา เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงสุธาทิพย์นาดี
ดิฉันเด็กหญิงพนิภาปานสาลี
และดิฉันเด็กหญิงพีรภาเฉลยกลาง
กลุ่มของดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้มานำเสนอโครงงานภาษาไทย ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในชื่อเรื่อง
รังสรรค์วรรณศิลป์สืบสานตำนาน
รังสรรค์วรรณศิลป์สืบสานตำนานท้องถิ่นบัวใหญ่
สำหรับที่มาและความสำคัญของโครงงานนะคะ ก็สืบเนื่องมาจากการที่เราได้ศึกษาเกี่ยวกับตำนานท้องถิ่นของอำเภอบัวใหญ่ทำให้รู้ถึงความเป็นมา ในเรื่องของปูชนียบุคคล โบราณสถาน โบราณวัตถุ การรับรู้ตำนานจะผ่านการบอกเล่าจากผู้แก่ผู้เฒ่าในสังคม สะท้อนให้เห็น แก่นหลักการใช้ชีวิต จารีตประเพณี ความเชื่อ ค่านิยม จะทำให้เราเข้าใจถึงชีวิตของชาวบ้าน ตลอดจนทั้งสภาพของผู้เป็นเจ้าของตำนานได้เป็นอย่างดีค่ะ อำเภอบัวใหญ่เป็นอำเภอเก่าแก่ มีอาณาเขตกว้างไกล และเป็นต้นกำเนิดของอำเภอต่างๆที่อยู่ใกล้เคียง ในปัจจุบันมีผู้แก่ผู้เฒ่าไม่มากนัก ที่จะสามารถเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้ลูกๆหลานๆได้รับรู้ ประกอบกับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ครบวาระ หนึ่งร้อย ปี ที่ได้มีการจัดตั้งชื่อของอำเภอบัวใหญ่ ทางคณะผู้จัดทำจึงเกิดแรงบันดาลใจ และมีความภาคภูมิใจที่จะรวบรวมตำนานเหล่านี้ มาจัดทำเป็นรูปแบบลายลักษณ์อักษร เพื่อสร้างเอกภาพให้เป็นคนรักท้องถิ่น สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดทำโครงงานนะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาลักษณะและรวบรวมเกี่ยวกับตำนานท้องถิ่นของอำเภอบัวใหญ่ สอง เพื่อแต่งคำประพันธ์ประเภทกลอนสุภาพ สาม เพื่อจัดทำหนังสือเกี่ยวกับตำนานท้องถิ่นของอำเภอบัวใหญ่ สาม เพื่อสำรวจความ สี่ เพื่อสำรวจความพึงพอใจเกี่ยวกับตำนานท้องถิ่นของอำเภอบัวใหญ่ ห้า เพื่อสำรวจความพึงพอใจเกี่ยวกับ ตำนานท้องถิ่นของอำเภอบัวใหญ่ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ
ค่ะสำหรับขอบเขตการศึกษานะคะ เนื้อหาที่จะศึกษาได้แก่ ตำนานอำเภอบัวใหญ่ ตำนานเจ้าพ่ออุปฮาดตำนานบึงบัวใหญ่ ตำนานชุมทางรถไฟ ตำนานโรงเรียนบัวใหญ่ ตำนานศาลปู่ดำ และตำนานบ่อไก่แก้วค่ะ วิทยากรผู้ให้ความรู้ได้แก่ นายอรุณอัครปรีดี นายคำพันธ์บุญยืด คุณยายพเยาเรศสันเทีย คุณตาสอนมันกิจ นายสุเทพเกรียงเมงโคตรและนายคเนดาสูงเนินค่ะ นิยามศัพท์เฉพาะ โครงงานภาษาไทยหมายถึง โครงงานที่จัดทำขึ้น ในรายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน โรงเรียนบัวใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ตำนานท้องถิ่นบัวใหญ่หมายถึง ตำนานของท้องถิ่นอำเภอบัวใหญ่ ที่คณะผู้จัดทำศึกษาจากคำบอกเล่า สัมภาษณ์วิทยากร อ่านจากเอกสารที่วิทยากรรวบรวมไว้ และศึกษาทางอินเทอร์เน็ต รังสรรค์วรรณศิลป์หมายถึง การสร้างงานร้อยกรองประเภทกลอนสุภาพ ที่คณะผู้จัดทำแต่งคำประพันธ์เกี่ยวกับตำนานท้องถิ่นบัวใหญ่ สืบสานหมายถึง การศึกษาค้นคว้า และรวบรวมตำนานท้องถิ่น เพื่อบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร และนำไปเผยแพร่ในรูปแบบของหนังสือ และแผ่นซีดีทัศน์ค่ะ
สำหรับวิธีการดำเนินการศึกษานะคะ ซึ่งได้แก่ หนึ่ง การจัดกลุ่มและเลือกหัวข้อตามความสนใจ สอง การตั้งชื่อเรื่องโครงงาน โดยคณะผู้จัดทำได้ตั้งชื่อเรื่องโครงงานนี้ว่า รังสรรค์วรรณศิลป์ สืบสานตำนานท้องถิ่นบัวใหญ่ สาม การวางแผนในการทำโครงงาน โดยมีการกำหนดที่มา ความสำคัญ วัตถุประสงค์และกำหนดขอบเขตการศึกษา สี่ การปฏิบัติงานซึ่งได้แก่ การศึกษาค้นคว้า การสำรวจข้อมูล การรวบรวมข้อมูล และการวิเคราะห์ข้อมูล ห้า การเขียนรูปเล่มรายงาน หก การจัดทำป้ายนิเทศ เจ็ด การประเมินผลการปฏิบัติงาน โดยมีการสรุปปัญหา สาเหตุ แนวทางแก้ไข และข้อเสนอแนะ และ แปด การเผยแพร่โครงงานในโอกาสและสถานที่ต่างๆ ค่ะ
ค่ะสำหรับผลการศึกษานะคะ หนึ่ง ศึกษาลักษณะตำนานและรวบรวมตำนานท้องถิ่นจำนวน เจ็ด เรื่องได้แก่ ตำนานอำเภอบัวใหญ่ ตำนานเจ้าพ่ออุปฮาด ตำนานบึงบัวใหญ่ ตำนานชุมทางรถไฟ ตำนานโรงเรียนบัวใหญ่ ตำนานศาลปู่ดำ และตำนานบ่อไก่แก้วค่ะ สอง นำคำประพันธ์ที่รวบรวมทั้ง เจ็ด เรื่องมาแต่งเป็นคำประพันธ์ประเภทกลอนสุภาพ สาม จัดทำหนังสือเกี่ยวกับตำนานท้องถิ่น สี่ การเผยแพร่ของตำนานท้องถิ่น ทางคณะผู้จัดทำได้นำโครงงานไปเผยแพร่ในโรงเรียนละแวกใกล้เคียง และยังนำหนังสือไปมอบให้กับห้องสมุดในอำเภอบัวใหญ่ และ ห้า ผลสำรวจความพึงพอใจของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ซึ่งผลที่ได้รับอยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุด คิดเป็น สี่จุดหกหนึ่ง ค่ะ
สำหรับประโยชน์ที่ได้รับนะคะ หนึ่ง ได้รับความรู้เกี่ยวกับตำนานท้องถิ่นของอำเภอบัวใหญ่ สอง ได้แต่งคำประพันธ์ประเภทกลอนสุภาพ สาม ได้หนังสือเกี่ยวกับตำนานท้องถิ่นของอำเภอบัวใหญ่ สี่ ได้นำวิชาการต่างๆ มาบูรณาการ ห้า เกิดการทำงานอย่างเป็นระบบ และมีความกระตือรือร้นในการทำโครงงานมากขึ้นค่ะ
สำหรับปัญหาที่พบในการทำโครงงานนะคะ ซึ่งมีอยู่ สี่ ข้อคือ หนึ่ง การจัดสรรเวลาในการทำโครงงานมีน้อย สอง วิท ทยากรผู้ให้ความรู้ในท้องถิ่นมีอยู่น้อยมาก สาม วิทยากรผู้ให้ความรู้ในท้องถิ่นส่วนมากเป็นผู้สูงอายุ และการถ่ายทอดต้องเป็นกลุ่ม ไม่สามารถถ่ายทอดตามลำพังได้ และ สี่ ผู้คนในท้องถิ่นไม่ให้ความสนใจ และขาดความรู้ในเรื่องของตำนานท้องถิ่น ส่วนข้อเสนอแนะนะคะคือ ควรเผยแพร่ตำนานในท้องถิ่นให้แพร่หลาย และควรปลูกจิตสำนึกให้คนรักท้องถิ่น เพื่ออนุรักษ์และเผยแพร่ตำนานในท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไปนั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นการสาธิตการเล่าเรื่องประกอบการแสดงในชื่อเรื่อง ตำนานบ่อไก่แก้ว เป็นบางตอน ในทำนองเสภา สังขารา และทำนองเพลง ขอเชิญรับชมค่ะ
เออ เออ ฟังตำนานท่านผู้เฒ่าเล่ากันมา ชายกำพร้าแสนยากจนทั้งพ่อแม่ มีเพียงย่าคนเดียวที่เลี้ยวแล ลำบากแท้หาอาหารกินเผือก มัน
ทำนองสังขารา เออ ทหารตามจนพบศพกำพร้านำตัวมาเพื่อแจ้งแถลงไข พญารู้แน่นักประจักษ์ใจ บัญชาให้กำพร้าออกแรมร้อน ต่อตัวไก่อีกครั้งอย่ากังตานหาโอกาสให้เหมาะนะพระสั่งสอนส่งอาหารเสื้อผ้าให้ไม่อาวรณ์ส่งสำเนียงว่าลาก่อนน้ำตาคลอเออ เออ
ทำนองเพลง นางงาม งดงามแท้ แม่เนื้อแก้ว แน่แท้แล้ว คือนางฟ้า ลาสวรรค์ ส่งมาให้ เป็นเนื้อคู่ อยู่ด้วยกัน สบตาพลัน ก็หวานซึ้ง ถึงหัวใจ
ท้ายที่สุดกำพร้าอยู่คู่สีดา ยังรักษาครองเมืองไว้ใจสูงส่ง บ้านอยู่รูไก่แก้วสีที่ในดง อยู่ยืนยงตำนานนี้ปรางสีดา